น้องเป็ดนะคะน้องเป็ดเอ็มเจนะ
ทีนี้นะทีนี้นะ
โอ้โหทั้งขาวทั้งนุ่มนะคะใครจะได้ รางวัลอื่นนะคะเพราะน้องปูไม่มานะคะรางวัลใหญ่เอาคนที่อยู่วันนี้ก่อนนะ เด็กหญิงอริชานันท์ตินาโน น้องเต่านะคะโอ้ยกอดก็นุ่มนะคะโอ้ยหลับสบายแน่เลยนะคะตัวตึงของห้องนะคะเด็กชายวัชรนนท์อนุนา โอเคด้วยอันนี้โบราณแบบโอเคนะคะหมอนรองคอน้องแมวนะคะไม่รองคอนะคะนี่นะคะกดไปได้นะคะ นี่นอนในรถได้ค่ะนอนในรถได้ อยากได้ไหมอยากได้ไหมคะ หญิงอ่ะเด็กหญิงพิมดาโสบุญ อะไร เด็กผู้ชายด้วยเด็กชายพรพวิตา เรามีสองเรามีจุดหน้าแล้วเวลาชิ้นนี้โอ้โหของแท้นะคะ เด็กชายสุภกรช้างนะคะไม่มา เด็กผู้หญิงค่ะเด็กหญิงกนกชัดวงศ์สนี โอ้ยอับสนา โอ้ยายปินวัฒน์บางหลวง นะคะน่ารักมากเลยนะเด็กหญิงพจพรบุภาพัฒนัง เขียนค่ะสมุดวาดเขียนนะคะเอาไปวาดนะคะ หน้าได้นะคะจะเป็นสติ๊กเกอร์นะคะลวดลายน่ารักมากการนินจันทร์ ได้ อีกสามเล่มนะคะ เด็กชายขวัญชัยระยะปี เด็กชายธนาทิพย์เขตโสภา เอาไปเอาไปด้วยนี่แหละเอาไปด้วยเด็กหญิงกิติยาพรอัมพวา
ไปก็บอกนะ
ระวังนะค่ะเด็กหญิงกวินทิพย์ศรีวัชิรวัฒน์ มีที่ระบายสีนะคะลูกปั้นนะคะสีมีสีข้างในนะคะระบายสีได้เลยค่ะมีหลายลายมีสโนไวท์ด้วยค่ะ มีผีมีผีน้อยแคทค่ะ
เด็กชายกฤษณะแข็งแรง
เดี๋ยวเย้ ผีน้อยแคสเปอร์ค่ะ เด็กชายองอาจบัวเพชรเอาเพื่อนกลับไปแล้วเพื่อนกลับไปแล้วก่อนเดี๋ยว เด็กหญิงพัสวีมนุมา ลีลาคุมาค่ะลีลาคุมานะคะเหมาะกับคนนี้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายนะคะเด็กชายธนกร ที่ใส่ลูกเหลืออยู่สามอันมีน้ำมันอีกหนึ่ง
เด็กหญิงอลิชานันท์ศรีนาโน เด็กชายธนกรพัสุรา
เด็กหญิงกิติยาพรอัครวา เด็กชายตินภัทรบางหลวง เด็กผู้หญิงจะได้สีนี้นะคะสีชานมนะคะผู้ชายจะได้สีชาเขียว
เอากระเป๋าไป